สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่วัดคันลัดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บ้านมอญนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์รวบรวมวัฒนธรรมเก่าแก่ของชาวมอญในอดีตค่ะ
รวมถึงวิถีชีวิตของชาวมอญด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตด้านประเพณี หรือวิถีชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันของชาวมอญค่ะ
จะเป็นยังไงก็ตามไปดูกันได้เลยค่ะ
และตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะสำหรับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านมอญค่ะ
ค่ะ โดยตัวพิพิธภัณฑ์นะคะ จะจัดแสดงอยู่ที่ชั้นสองของอาคารค่ะ
ตามไปดูกันเลยค่ะ
และเราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์จะรวบรวมและจัดแสดงมรดกทางวัฒนธรรมของชาวมอญที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ภายในพิพิธภัณฑ์มีการจัดแสดงพระพุทธรูปโบราณที่สะท้อนถึงความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา รวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของชาวมอญ เช่นเครื่องปั้นดินเผา เครื่องครัวแบบพื้นบ้าน และเครื่องดนตรีพื้นเมือง ที่ล้วนบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง โดยในสมัยนั้นมีบุคคลสำคัญคือเจ้าพระยามหาโยธา หรือทอเรียโคชเสนี เจ้าพระยามหาโยธาได้อพยพเข้ามาเมื่อสมัยธนบุรี ในขณะนั้นบ้านเมืองสยามเพิ่งฟื้นตัวจากสงครามจากการเสียกรุง ต้องการแรงงานทำการเกษตรและกำลังปกป้องประเทศ มอญจึงกลายเป็นกำลังสำคัญของกรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราชจึงโปรดเกล้าให้พระเจ้าพญามหาโยธาไปปกครองเมืองนครเขื่อนขันธ์หรือพระประแดงในปัจจุบัน ต่อมาเมื่อบ้านเมืองตระหนักถึงภัยพิบัติทางทะเล โดยเฉพาะชาติตะวันตกที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีแสนยานุภาพมาก จึงได้มีการสร้างเมืองและป้อมขึ้นที่ปากแม่น้ำ คือเมืองนครเขื่อนขันธ์ และโปรดให้มอญพวกพญามหาโยธาอพยพมาอยู่ดูแลเมืองนครเขื่อนขันธ์ดังกล่าว
นี่คือโรงมอญโรงมอญแต่เดิมทีน่ะคนมีฐานะเขาจะทำนี้เขาเรียกอาราบ็อก ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่จะสังเกต แล้วพระเนี่ยต้องมีเลยถ้าเป็นศพพระเนี่ยต้องใช้อาราบ็อกเท่านั้นแต่ถ้าสามัญชนคนอย่างเราธรรมดาเนี่ยถ้าคนมีฐานะเขาจะใช้อาราบ็อกแต่การใช้อาราบ็อกได้ต้องเป็นศพที่เก็บข้ามปี สมมติตายเพิ่งตายวันซืนตายอะไรเงี้ยแล้วจะทำเผาทำอาราบ็อกไม่ได้ ถูกป่ะอ่าต้อง ถูกไหมแป๊ก ก็ต้องให้ข้ามปีถึงจะทำอาราบ็อก
หลายปี
เอ่อทำข้ามปีไปอ่ะศพที่เก็บอ่ะน่ะถึงจะทำอาราบ็อกโลงมอญอ่าเนี่ยก็ปัจจุบันก็จะมีพระที่วัดทรงธรรมกับวัดแคยังยังทำได้อยู่
วัดนี้ก็ทำก็หลายทำ
เออแล้วเอาพระเออเจ้าว่าท่านก็ทำได้อันเนี้ย
อาจารย์หลาย
คือมอญเนี่ยถ้าเสียชีวิตที่บ้าน
อืม
เสียชีวิตที่บ้านเขาจะเอาทำอย่างนี้ไว้ที่บ้าน และจะมีไม้ค้ำอยู่ที่ใต้ถุนก่อนที่จะนำออกไปทำพิธี ฌาปนกิจหรือเผาที่วัด จะสวดที่บ้านถ้าตายที่บ้านนะสมัยโบราณ
อืม
แต่ถ้าไปเสียชีวิตนอกบ้านไม่เอากลับมาบ้านคนมอญจะไม่เอาศพกลับเข้าบ้าน แต่ถ้าเสียชีวิตที่บ้านจะทำอย่างเงี้ยอยู่ในบ้าน
อืม
วางศพไว้ในบ้านแล้วสวด
อืม
แต่ถ้าเผื่อไปเสียชีวิตข้างนอกไปไปป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่โรงพยาบาลไม่เอาเข้าบ้านไปวัดเลย
อืม
แล้วถ้าเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะ มาที่วัดแล้วไม่ทำพิธีใดๆเลยเก็บอย่างเดียวมอญไม่สวดก็ถือว่าตายไม่ดี
อ๋อ
อ่าคนมอญอ่า
ถัดมาคือเครื่องโม่แป้ง เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในสมัยก่อนสำหรับโม่แป้งทำขนม ทำมาจากหินลักษณะทรงกลม การโม่แป้งนั้นจะต้องนำข้าวไปแช่ไว้ก่อน กว่าจะโม่แป้งละเอียดต้องหมุนโม่เป็นเวลานาน รูที่ใช้หยอดข้าวลงไปในตัวโม่ก็เล็กนิดเดียว ใส่ข้าวได้ทีละช้อนหรือสองช้อนเท่านั้น ถ้าหยอดข้าวหลายๆช้อนลงไปในโม่ทีเดียว แป้งที่ได้จะหยาด ไม่ดีและไม่ละเอียด ขนมก็จะไม่อร่อย เครื่องโม่แป้งอันนี้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของชาวบ้านในอดีต แต่ในปัจจุบันบางบ้านก็ยังนิยมใช้ในลักษณะเป็นเครื่องบดชนิดหนึ่ง ใช้บดเมล็ดพืชหรือวัตถุดิบให้เป็นผงละเอียด เช่นข้าวสาลี ข้าวเจ้า ข้าวโพด และถั่ว เป็นต้น
ค่ะนี่คือตัวอย่างนะคะของการแต่งตัวตามประเพณีของสาวมอญค่ะ
การแต่งกายของผู้หญิง สวมหมิ่น คล้ายผ้านุ่งของผู้ชาย แต่ลายของผู้หญิงละเอียดและสวยงามกว่า มีวิธีการนุ่งต่างกัน สวมเสื้อตัวในคอกลมแขนกุดพอดีตัว สีสด สวมทับด้วยเสื้อแขนยาวทรงกระบอก นิยมใส่ผ้าสไบทับเสื้อตัวด้านนอก วิธีการใส่สไบมอญก็จะมีความแตกต่างกันตามกาลเทศะ ถ้าไปวัดจะห่มแบบพาดไหล่ซ้าย แต่ถ้าไปงานรื่นเริงก็จะใช้แบบคล้องคอปล่อยชาย นิยมเกล้าผมมวยค่อนต่ำลงมาทางด้านหลัง โดยมีเครื่องประดับสองชิ้น บังคับไม่ให้ผมมวยหลุด การแต่งกายของชาย ชาวมอญสวมเกลอะหมายถึงผ้านุ่ง ส่วนผ้าผืนยาวที่นุ่งเวลาออกงานสำคัญเรียกว่าเกลอะฮะเลินแปลว่าผ้านุ่งยาว ส่วนเสื้อเป็นเสื้อคอกลมผ่าอกแขนกระบอก มีกระดุมผ้าหรือเชือกผูกเข้ากัน และใส่ผ้าสไบทับเสื้อตัวนอก สมัยก่อนนิยมโพกศีรษะ ต่อมาตัดสั้นแบบสมัยนิยม การแต่งกายประเพณีบวชนาคมอญ การแต่งกายตามวัฒนธรรมประเพณีการบวชนาคของคนมอญแต่เดิมนั้น จะแต่งตัวนุ่งผ้ายก มีสไบผ้าจีบสีต่างๆ ซ้อนเหลื่อมกันสองผืน ใส่เข็มขัดทองทัดดอกไม้ พวงมาลัยสองชายคล้องคอ และใส่สายสร้อยทอง
และนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านมอญ ณ วัดคันลัด ผู้มาเยือนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความเป็นอยู่ของชาวมอญ ผ่านสิ่งของจัดแสดงที่มีคุณค่า และบรรยากาศที่อบอุ่น เสมือนได้ย้อนกลับไปสู่ยุคก่อน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งอนุรักษ์วัตถุโบราณ แต่ยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และเสริมสร้างความภาคภูมิใจในมรดกทางวัฒนธรรมอีกด้วย